สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
โหดไม่ปราณี
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแอป Thai Chess Duel อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนะฮะก็เป็นแอปที่ FC ส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามารับชมนะฮะชอบ เพราะว่าแอปนี้เป็นรูปร่างนะฮะตัวหมากรุกเป็น 3D นะครับ วันนี้เราจะเจอกับใครจะเป็นอย่างไรนะครับ ชื่อเรื่องว่าโหดไม่ปราณีนะครับจะโหดขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ วันนี้เราก็จับคู่มาเจอกับคุณนิวพัทเทิดหรืออะไรเนี่ยฮะนะขอโทษนะครับ FC นะฮะภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เรียกคุณนิวแล้วกันนะครับนะอ่ะวันนี้ก็ได้เล่นกับคุณนิวนะครับ เป็นเกม 5 นาทีนะครับ ช่างยันก็มากลับมายงขวาหนึ่งคุณนิวก็มาอีกแล้วนะครับ แต้มตรงนี้นะหมากรุกของผู้ชมนะครับที่เข้ามาเล่นด้วยนี่ก็แสดงว่านะแต่ละคนก็ศึกษาแต้มจากช่องต่างๆมานะครับนะก็มาดูแล้วก็มาเสริมมาเล่นกันนะครับนะวันนี้ช่างยันก็สไตล์ไม้ยงขวาเช่นเดิมอีกนะครับ เหมือนเดิมนะฮะคู่ต่อสู้เอาเรือมากดแบบเรือนกกระจิบนะฮะผมก็เปิดขึ้นไปนะครับตามรูปทรงของเรานะฮะโอ้โหโดนแทงเข้ามาแล้วนะครับ ฝังสูงเข้ามาแล้วเอ้าแบบนี้เขากินเม็ดเลยนะครับเอ้ากลัวพองแล้วอีกแล้วโอ้โหใช้ได้ใช้ได้เลยครับมีโต้ตอบมีนะฮะมีเข้ามากลัวพองแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็เอาเรือมากดอีกลำหนึ่งเขาบุกด้านซ้ายนะครับขุนอยู่ทางขวาแล้วบุกด้านขวาดีกว่านะโอ้เขาแย่นะฮะแย่เบี้ยลงมาก็แทงส่วนเข้าไปเขากินเรากินด้วยกวกเข้าไปเขาเลยเม็ดหมาแต้มนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนแล้วก็เอาเบี้ยแทงโคนเข้าไปนะเขากินก็กินด้วยเอาเบี้ยตัวไหนดีเบี้ยตัวนี้ดีกว่ากินเข้าไปเปิดหน้าบ้านเอามาแบบนี้แบบนี้มาแบบนี้อย่างไรต่อดีปูเบี้ยเข้าไปอีกเลยโอ้ไม่ปูเบี้ยปูโคนนะฮะเอาโคนยัดเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ขุนเขาหลบแล้วขุนเขาหลบแล้วแบบนี้เราก็ต้อง เอา ขุนกินโคนเข้าไปเขากินเราด้วย แต่นี้อย่างนี้จะทำยังไงจะบุกยังไงต่อแล้วครับนะ จัดเบี้ยเข้าไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ขุนหมาเข้ามาแล้วหมาเข้ามาหมาเข้ามาจะไปแต้มไหนนะ จะมาคั่วผ่องคั่วลุกคาดเราไหม แต่ตรงนี้เราก็ ดูแล้วนะครับ หมามาไม่มีอะไรกินง่ายเข้าไป แล้วก็เอาหมา ตีลุกเข้าไป แล้วก็ กิน ลุกเข้าไป ตอนนี้คุณเขาก็อยู่ในวงล้อมของเรานะครับนะ แต่ตรงนี้ หมาตีลุกไม่ได้หมาตีเอาหมากลับมาตีลุกได้นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้คุณเขาออกนะครับก็ เอาหมาไปเสริมอีกตัวหนึ่ง เสริมเข้าไว้อีกตัวหนึ่งนะเผื่อมีจังหวะเข้าไปกันไว้โอ้โหอยู่ตากดซะแล้วเรา แต่นี้ก็ตีลุกเข้าไปก่อนโอ้โหสามตัวใหญ่อยู่ตรงหน้าคุณนี่ ลำบากนะครับนะ แหม เอาหงายเข้าไปโอ้โหวันนี้นะชื่อเรื่องว่า อะไรโหดไม่ปราณีนะครับ จะโหดไปไหมเนี่ย เอาแล้วเราโดนมั่งเขาแล้วตีลุกเข้ามาเขาสวนมาบ้างแล้วนะฮะ แต่นี้ยังตีเราไม่ได้นะครับเรือเราอยู่ หมากรุกนะครับ โหดไม่ปราณีนะครับก็พยายามนะครับหาวิธีการหา จังหวะเข้าทำให้ได้นะครับ เราจะเป็นยังไงต้องใช้ เวลาให้คุ้มด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเวลาก็เดินไว นะครับ อ๋อโดนกดเขาบ้างแล้วนะครับ จังหวะนี้นะ มีทีเดินของเราอีกแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรต่อนะฮะ แต่นี้ ก็มองไว้แล้วนะครับลอย อ๋อไม่ได้ลอยนะเอาเบี้ยนะแทง เรือเข้าไปแล้วก็ตีลุกเข้าไป เกือบจนเหมือนกันนะ แต่ทำยังไงไม่จน แต่ตรงนี้เราก็ มองอย่างอื่นไม่ถูกไม่เห็นฮะแต่นี้ผมเห็นว่า เราจะกินม้าเขานะ เอามาแลกกับเบี้ยไป แต่ตรงนี้ก็พยายามโดดม้าออกมาเปิด เปิด ลุกเข้าไป เอากินม้าเปิด ลุกเข้าไป ไปตรงไหนไม่ได้นะครับ ขึ้นมาแต้มนี้ ขึ้นมาแต้มนี้ก็ เอาอะไรดี อะไรดีนะครับ เอาม้าตีลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง เอา หนีไปตรงนี้นะ เอาม้าตี ลุกคาดเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห คุณนิว กิน ม้าไอ้กินเรือเข้าไป เอาตีลุกเข้าไปอีกแล้ว โอ้โห เอาแบบนี้ก็ โอ้โคนไล่ม้าเข้าไปม้ากลับไป แต่ตรงนี้ก็เห็นว่าเม็ดขาดอีกแล้ว ตีลุกเข้าไป แล้วก็เอาม้ากิน เม็ดเข้าไป โอ้ เอาแบบนี้ก็ลูกขาดไหมไม่ขาดไม่ขาดก็เอาเรือหลบไปทีนึงก่อนนะฮะ เรือหลบเข้าไป คุณนิวไม่กินม้าด้วยไล่เรืออีกแล้วไล่เรืออีกแล้วนะครับ ไล่เรืออีกแล้ว จังหวะแบบนี้เราก็ โอ้โห เอาม้าตีลุกทำทีไปทีนึงก่อนนี่หมากรุกต้องแก้ที ทำทีไปด้วยนะแล้วก็ไปผูกนะฮะม้ามาไล่ไม่ได้แล้ว โอ้โหเอาแบบนี้ต่อมาก็กินกวบเข้าไปเลย นะแล้วก็เอาเรือตีลุกเข้าไป เอาแล้วก็มาเอาเรือกินเรือลุกเข้าไป จนสวยงาม โอ้โห เพื่อนๆครับนะวันนี้นะกินเข้าไปกินเข้าไปอีกแล้วนะครับนะบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลโหดไม่ปราณีนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สนุกสนานไหมนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ช่างยันกันเยอะๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย